สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะทุกท่าน เช้านี้ก็จะมาสับไก่นะคะทำเมนูมื้อเช้ากันเนาะก็สวัสดียามเช้าอีกรอบนะคะทุกคนเมเมนูมื้อเช้านี้นะคะ
หนูไปดูดิพี่แดมีอะไรให้ดูนะ
FC ได้อะไรทานนะคะ วันนี้ก็
หนูไปดูสิ
แนะนำหรือว่าแชร์กันเข้ามาได้เลยนะคะเผื่ออยากกินเมนูตามนะคะทุกคน
เต็ม เต็มเลย อืม อืมหนูซับตัวนี้เลยเดินระวังนะรองเท้าไม่มีริสเบกนะหัวฟาดพื้นนะลูก
สับไก่ อือฮึ
หยุดดื้อนะ ไม่เตี้ยนะ ไม่รู้เรื่องนะ ไม่ได้นะ เล่นไม่รู้เรื่องจะเงี้ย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 ไม่ได้เหมือนอาหลงน่ะ
สับเอาทั้งกระดูกเลยไหมหรือว่าแต่เนี้ย
หืม
แบบไหน
ได้หมด
ทำผัดลูกผัดกะเพราอืมจะกินอันนี้
ยำง่าย สับเลยนะ
จะเป็นเนื้อเลยก็ดี
อืมหนูก็เลาะเอาสิลูก
เนาะงั้นไม่ถ้าถ้า
จะได้ไม่ต้อง
จะได้เลาะเนื้อไง
นั่นอยู่ได้หมดอ่ะนะแล้วแต่
แต่ค่อยก็ว่าอย่างนั้นแหละ
นี่แหละเอาอันนี้ไว้ก่อน
อืมก็เป็นเนื้อเราก็ตักเสร็จก็เคี้ยวเลย
ใช่
ไม่ต้องติดกระดูกอยู่
นั่นแหละก็เลยว่าจะ
อืม
เลาะเลาะเนื้อให้
เช้านี้นะครับผมก็ ตื่นเช้ามาเนาะก็เข้าครัวนะฮะแล่ไก่นะครับผม
อืม
แล่ไก่สับทำเมนูอะไรเอ่ย
น่าจะเป็นกะเพราไก่เพราะว่า
กะเพราไก่ค่ะ
อ่า
กะเพราไก่ไข่ดาว
เราไม่มี อืมเพราะว่าเราไก่เราที่ซื้อวันนั้นนี่แหละเหลือเท่านี้
อืม
กับนี้
เนี่ยสิ
นี่หนูจะเดินทำไม
อือฮึ
เล่ทำกะเพราไก่นะทุกท่าน
พี่เนยก็จะปิ้ง
เมื่อกี้ก็เลยแนะนำน้องไอว่างั้นเราเอาเป็นแบบว่าแล่เนื้อเลยดีกว่า
ให้พี่นาย
จะได้ตักกินตักกินเล่ย
นี ของพี่แด
นู่น
ปิ้งให้พี่นายค่ะ
โอ้ พี่เดย์จะทำปิ้งไก่ให้พี่นายนี่ฝั่งนี้น้องไอก็
จ้า
กำลังเลาะ
แล่เนื้อ
เอายังไม่สุกเลยก่อเตาเป็นชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
อืม
พี่เดนี่แหละก่อเตา
เมื่อคืนฝนก็ตกเนาะนอนนอนสบายเลยเมื่อคืน
ทั้งคืนนอนดีไหม
อือฮึ
สบายมาก
ฝันไหม
อืม
พี่เดน่ะ
ฝันเห็นเมื่อคืนฝันเห็นพระ
อืม
พระเต็มเลย
เหรอ
เออ ไม่ใช่จะมีน้องเหรอ
เอ้าเหรอ
ไม่รู้
เมื่อคืนฝันเห็นพระเต็มเลยเกี่ยวกับ
แต่พี่แดน่ะ ฝันฝันเห็นคนตายอ่ะ
เหรอ
ที่เราไปเผาศพอ่ะ
เฮ้ยอายุหรือเปล่า
ศูนย์
ข่าวยุ
ศพก็ศูนย์หรือเปล่า
ห้าสิบสี่
ห้าสี่ศูนย์ป่ะ
ไม่รู้
หรือศูนย์ห้าสี่
รอบ
พี่แดตกใจมากเลยนะบอกว่าเอ้าทำไมมานอนตรงนี้วะ
รอบก่อนที่พี่กัปตันฝันเห็นน้องอ่าที่อยู่ลำปางอ่ะ ออกเชิญนะออกหนึ่ง
อายุเนาะ
อืม
หกใช่ FC เม้นกันใหญ่เลย โอ้โห เสียดายมาก
รอบนี้ฝันเมื่อคืนฝันเห็นพระนะครับ FC เกี่ยวกับว่าได้เดินในโบสถ์เดินในอะไรแบบนี้แหละ เต็มเลยทั้งคืนเลย
เหรอ
แต่วันนี้
หรือหรือเมื่อคืนทำเกี่ยวกับวิ่งพระหรือเปล่าไม่รู้
แต่วันนี้นะพี่แดงจะมีโชคนะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อืม
เหมือนกันเลย ผมรู้สึกว่าเหมือนผมจะมีโชค
แต่ไม่ได้ซื้ออะลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ซื้อเลย
เดี๋ยวต้องเสี่ยงโชคไว้สักหน่อยนะทุกท่าน
อืม จริง พี่แดงไม่หลอกนะ
ใครทำนายฝันแม่นๆเนาะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะ เมื่อคืนผมฝันเห็นพระนะครับ ทั้งคืนเลย
อืม
พี่แดงนะฝันเห็นเขาแล้วก็
เกี่ยวกับเดินอยู่ในวัดเดินอยู่ในโบสถ์นะฮะ
เอ้าพี่แดงว่ะทำไมมานอนตรงนี้วะเขาเขาวิ่งหนีเลยนะพอเขาเห็นเราอ่ะ
อืม นี่
ไก่มันอยากอะไร
น้อยก็แล่เนื้อออกมาจากกระดูกแล
ไก่มั้นอยากแข็ง
วกระดูกอันเดี๋ยวเรามาย่างไหมมาปิ้ง
อืมแช่ฟิตตั้งแต่วันนั้นแล้วลูก
ใช่ปิ้งก็ได้
ปิ้ง ปิ้งให้น้องหมา
นะ
เออ เดี๋ยวพี่เดย์เดี๋ยวพี่เดย์ปิ้งเอง
นี่ได้เนื้อออกมาแล้ว
อือฮึ
หนูเอาไว้นั่นเนี่ยเดี๋ยวพี่เดย์ปิ้งพร้อมกับของพี่นายอืม
ก็ มันยัง
เราได้เนื้อล้วนๆออกมาแล้ว
มัน ไก่มันยังแข็งอยู่เลยอยากแล่ยากๆหน่อย
อื
เพราะมันไม่รู้ว่าไหนถึงกระดูก
ม นี่เป็นสเต็ปทักษะการแล่เนื้อนะผม
แล้วก็จะผักกรีดมาอย่างนี้เลย
ไปร่ำเรียนมาจากไหนเอ่ย
ก็ทักษะส่วนไอประสบการณ์ เน้นประสบการณ์เลย
อืม ประสบการณ์ล้วน
ใช่ มันยังแข็งอยู่นะ
ๆ อ๋อ มันเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับ
มันเลยแล่ยาก
FC ก็เลยอาจจะแล่ยากนิดหน่อย ระวังมือด้วยนะ
หนูเดี๋ยวเดินไปริมริมนั่นเด้อ
เดี๋ยวทำปกไม่ได้นะ
อืม
เกือบแล้ว
กลัวไม่ได้กลัวอะไรนะ FC กลัวแอดมินทำปกให้ไม่ได้ฮะ
ใช่เหรอว่ามันยังแข็งอยู่เลยอ่ะงั้นแล่ออกทีละบะส่วนกันแล้วกัน
อืมแล่เลยแล่ยังไงก็ได้
มันอยู่ในฟิตเด้พี่เดย์เพิ่งเอาออก
บรรยากาศเนาะ เตรียมเมนูมื้อเช้านะผม วันนี้แม่ครัวเผยแล้วนะหนึ่งเมนูเด็ดนะครับ ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวนะฮะ
ได้
เดี๋ยวก็ปิ้งก่อนให้กิน
ไข่ดาวเนี่ย FC ชอบให้กินมากเลยนะคะ
ใช
มีทั้งโปรตีนมีทั้งอะไรเนาะ
่ อือฮึ
บำรุงเนาะ
กลับไปรอบนั้น รอบที่แล้วก็มีคุณป้าจิมเนาะ
ใช่
ให้ซื้อไข่ไปไว้ให้ลูกๆนะครับผม
อ่ะฮะ ก็ที่บ้านก็ชอบกินไข่อยู่แล้ว
นะ ใช่ ก็ซื้อไปไว้สองแผงเลย
คุณปาจีมล่ะ
ใช
ใช่
่ มีประโยชน์
หึแม่เอาอะไรมาให้เอ่ย
หึ
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาเชื่อม
โอ้ แม่ไม่รู้เอาอะไรมา
เอามา แกงปลา
เป็นไม่สมใจปลาเชื่อมเหมือนกัน
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาเชื่อม
เชื่อมเชื่อม
ปลาเชื่อม
อืม
เอ้าปลาอะไรปลาเชื่อม
ไม่รู้
มันเป็นปลายังไงครับปลาเชื่อม
นี่ก็ประมาณนี้สวัสดีค่ะ
อ่า
เหมือนปลากดนั่นแหละปลาเชื่อมนะปลากด
อ๋อ
กินก็รู้นะเห็นดิ
แต่ว่า
ปลากด
มันเป็นปลาตัวลื่นๆ ปลาไม่มีเกล็ด
อืม
อืม
อ๋อ
อืมปลากดบ้านหนูนะ
มันจะมีมันจะมีปลา
ใช่ไหม
น่า
กด
แต่เจียนเลย
ปลา
มันคล้ายๆกันแต่ใช่ไหม
หลายปลาอยู่ปลาขยงปลาอะไรหลายอย่างอยู่
นี่อะไรกี่ผัด
เพิ่มเยอะ
ปลาอูนปลาอะไร
เพิ่มด้วย
รถ
หลายแบบ
เพิ่มด้วย
ลงมากระซาบ
แต่เป็นปลาเนื้ออ่อน
รถลงอีจอยว่า
นะครับ
ปลาเชื่อมมัน
แน่ เบียกซอยเฮิมมาพรบอลลูนละ
จะน่าจะตัวคล้ายๆกับปลานางหรือเปล่า
เบียกซาบผมพี่กระซาบไปอีกจื้อไปแกมาดังรถมือไป
อื ม ตัวคล้ายๆปลานางเนาะ
ฉันต้องมากับสาบะ
บักกระซาบให้แล้วดึงรักษาจิตเวชให้อะ
หมอไปโกมามาเบิร์น
ก้มไม่เบิ้นเลยอ้อมก้มนะแล้วมันก้ม แล้วอรเฮาซับกะซักกินะ
บริษัทอบุญเฮาได้บริษัทฟังเค็มกับชีดได้
แล้วอรเฮาเจียป่าแม่โอรุดออกตอให้
อายหัวซีดเซ็นยินยอม
นี่ ชิ้นที่สอง
ต้องยอมรับ
ชิ้นที่สองได้มาแล้ว
กับสิ่งหัวไรตะ
พอไหม
อืม
ของอายหัว
น่าจะพออยู่นะ
เนาะพอแล้ว
เราไปเผื่อตอนเที่ยงสักหน่อยไหม
ฟังเข็ม
เผื่อเที่ยงเลยเหรอ
ฟังเข็ม
อืม
ก็ถ้าเราผัดเนี่ยไก่มันก็จะหดลงไปไง
เป็นซีดแล้วเฮาเยอะละบ้า มึงเชื่อ
อือฮึ
ก็เอา
บ้า
ไปเผื่อสัก
ไว้เนาะ
เรื่องบ้า
หน่อยก็ได้โอเค
พอกระ
เที่ยว
นามาซีติมันนั้น
เทินละ
อะฮะพอเธอแล้วมันเหลือชิ้นเดียวเอา
บุญปอนนาง
ได
หมดเลย
ปอนให้แล้วดึงให้
้
ไปเบื่อเที่ยงเลย
ป่ะ
ถ้าอะไรซีดถ้าอะไรตะอะไรเสียเราที่โรงพยาบาลไปสไง
อาสังซีเสนอลองเคนเขา
เนี่ยเราจะทำไว้แบ่งไปกินเที่ยงด้วยนะทุกท่าน
เอออายหัวไปโรงพยาบาลไปสไง
อือฮึ
เราไม่รู้ว่ายายอ้อจะ
เนี่ยก็
ทำเมนูอะไรให้เรากินนะ
อะไรหนู
ใช
วันนี้
คุยทาง่เบทางเบียออกตอ
เราก็ทำไปเผื่อก่อน
ออนเซ็น
ถ้าเรามีหนึ่งเมนูแล้วถ้าเรา
ยอม อะไรตะ
ขาดเนาะหรือว่ายายอ้อ
รับพื้นที่อ่ะ
อ่าไม่ได้ทำก็เราสามารถวิ่งไปซื้อเกาเหลาหรือไม่ก็ส้มตำนะมา
ซีดแรงอ่ะ
เสริมได้
เพิ่มมาเสริมได้นะฮะ
ไอ้หัวใส่จะแม่มันนี่เร็วจะไม่รู้อย่างนี้เหรอใส่สำหรับปื้นแต่แต่งานปกติอยากจะนี่ห้าเออเกียร์
คิดถึงลูกมือไหม
ใช่
ปกติจะมีลูกมือมาช่วยนะแต่ว่าวันนี้ลูกมือยังไม่มานะครับ
อะไรตะ
FC น่าจะติดภารกิจอยู่
เหงาเลย
คนรับปื้น
นะฮะ
ปกติเนี่ย พี่ปอนจะปอกกระเทียมกับพริกรอแล้ว
อืม
ถ้าจะผัดไก่นะ
ไอ้หัวไหนอ่ะแค่ตาไอ้หัวยังหัวปื้น
นี่นะรีบมาด่วนนะฝากคลิปนี้ถึงน้องปอนนะครับผม
ใช
หนึ่งเดือนสองเดือนโด
่คิดถึงมากเลย
อาจารย์ถามหาแล้วนะฮะ
ใช่
<laughs> รีบมารับวิชาด่วนนะครับ
อ๋อ สงสัยรอบนี้
เป็นไรตาอันที่ช่วยช่วยเอ้ย
รอบก่อนเนี่ยสอนทำกับข้าว
ระเบิดจ้าช่วยช่วย
<coughs> หลายอย่างเลยรอบนี้น่าจะ ยังไม่กลับเพราะว่าไปทำเมนูให้ครบหรือเปล่า
บอก
อืม ไปทดลองทำใช่ไหม
ใช่ รีบกลับมาไวๆนะคะ พี่ปอนพี่ก้าวเนาะคิดถึงลูกมือแล้วนะคะ
โอเคนะผมนี่ก็เป็นบรรยากาศเตรียมกับข้าวของแม่ครัวนะฮะวันนี้ก็จะเสนอเมนูเด็ดผัดกะเพราไข่ดาวนะครับผมฝั่งนู้นพี่แดก็เตรียมปิ้งไก่
ค่ะ อันนี้ข้าวก่อนค่ะ
แต่ว่าข้าวยังไม่สุกนะฮะอยู่ด้านนี้นี่
ค่ะ อันนี้ก่อนมันสุกๆดิบๆนะ
ท่ามกลางบรรยากาศที่นี่ มืดเลยนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนพอเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะขออนุญาตขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ